Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ PaanRung พามาออกกำลังกายนะคะที่ park เรียกว่า Madills Farm นะคะ ที่ติด ที่ติดหรือว่าอยู่ใกล้บ้านเรานั่นเองนะคะ เป็น area ของ Kohimarama นะคะ ค่ะนี่ป้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเล่นกีฬาได้ cycling ได้พาน้องหมามาออกกำลังกายได้นะคะ ค่ะนี่เป็นทางเดิน สำหรับจ็อกกิ้ง อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าของรถนะคะ เข้าไปนู่นจะมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็ บริเวณรอบๆนะคะ ก็เป็นเนี่ยหมู่บ้านนะคะ พื้นที่นะคะทำเลมันก็จะเป็นเนินเนาะนะคะ บ้านก็จะอยู่เป็นระดับระดับขึ้นไปนะคะเพื่อนๆมันจะสูงขึ้นไปอีกนะคะนู่น ถ้าอยู่สูงก็จะเห็นวิวมองลงมาจะเห็นวิวสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ พามาชมด้วยต้นโอ๊กนะคะ ซึ่ง ฤดูสปริงนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงสปริงอยู่เนาะ ก็ใบใบเขาก็ เนี่ย ผลิใบนะคะ แล้วก็เป็น เป็นสีเขียว ตอนนี้เขียวแก่แล้วนะคะ หลังจากที่เขียวอ่อนเนาะ นี่ใบเยอะแยะเลย เวลา autumn เขาก็จะเป็นสีเหลือง สีม่วง สีแดง สีส้มเนาะ สวยงามมาก แล้วก็ร่วงเต็มนะคะ ตอนนี้ก็สปริงนะคะ ก็ อยู่ในช่วงสปริง แล้วก็ จะเข้าฤดูร้อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่สวยงามเนาะ จำชื่อไม่ได้ค่ะตอนนี้ ค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่เดินไปทางนู้น ทางนู้นก็เป็น เป็นทางทางเดินทางวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆนะคะ รอบๆ park ตรงนี้แหละ จริงๆเราก็พามาชมหลายหลายรอบแล้ว แต่ว่าวันนี้ <coughs> อากาศอบอุ่นนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ อากาศอบอุ่นก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ได้ฤกษ์ยามงามดีนะคะ มา <laughs> ถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนๆชมบรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ ก็ผู้คนก็ไปทำงานนะคะ เอ่อ ที่นี่จะมีประชาชนเยอะอีกครั้งก็หลังเลิกเรียนนะคะ คุณผู้เอ่อ ประชาชนก็จะพาเด็กๆนะคะ มาออกกำลังกายหรือว่าคุณครูนะคะ นี่ค่ะใบของต้นโอ๊กนะคะ เป็นแสกๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เราก็ชอบ นี่เวลาเขาออกใบมาเยอะแยะมากมายเลยเราเด็ดให้ดูหนึ่งใบ นี่ค่ะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าแสกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแสก ใบนี้เจ็ดเจ็ดแสกนะคะ เจ็ดแสกก็ประมาณเนาะเจ็ดแสกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ละใบอาจจะไม่เท่ากันเนาะแต่เขาก็ ก็เป็นแสกสวยสวยแบบนี้เนาะ ค่ะต้นหนึ่งนี้ใบเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเอ่อเขาเขาบอกว่าเนี่ยมาจากยุโรปเนาะ เอาพันธุ์มาจากยุโรปนั่นแหละ ค่ะเป็นบริเวณกว้างนะคะสามารถเล่น กีฬาได้ทุกชนิดแหละ เขาจะตีเส้นไว้อยู่นะคะมีฟุตบอล มีฟุตบอลมีคริกเก็ตมีแล้วแต่เนาะ นี่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นฟุตบอลเนาะ เขาจะคอยตัดหญ้านะคะเพื่อนๆคอยตัดหญ้าก็ นี่ใช้รถตัด ค่ะจะจ็อกกิ้งในสนามนี้ก็ได้หรือว่าจะตาม คอนกรีตก็ได้นะคะวิ่งรอบๆนะคะ วิ่งรอบๆตรงนั้นก็เป็นอาคารสำหรับพัก สำหรับสปอร์ตนะคะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรมีน้ำให้ดื่มตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะตีเส้นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆสำหรับมาฝึกฝนหรือว่าแข่งขันจริงก็ได้นะคะ เมื่อก่อนนี้ มันมันมันพื้นที่ต่ำอะค่ะทีนี้ก็เอาดินมาถมนะคะ ดินมาถมแล้วได้ระดับที่น้ำไม่ท่วมนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ จะพูดถึงว่า <laughs> เออ เราควรจะออกกำลังกายนะคะวันละนิดนะคะเพื่อสุขภาพที่ฟิตและแข็งแรงเนาะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในวัยทำงานที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆนะคะ <coughs> ถ้าว่างก็ออกกำลังกายนะคะก่อนไปทำงานวันละห้านาทีสิบนาทีหรือว่าวันหยุดนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มา <laughs> มาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ทำท่าโน้นท่านี้บ้างนะคะ พอสมควรแล้วก็จะออกไปจะจะกลับเดินกลับบ้านนะคะ ค่ะเดินจากนี่ไปถึงบ้านก็ประมาณ สิบนาทีเนาะ ค่ะก็นู่นแหละ ซอยบ้านทางนู้นนะคะ ฮาวาร่าโรดนะคะ ค่ะอ้อลืมบอกเพื่อนๆว่าถ้าไปตรงนี้ก็คือ Kohimarama Beach นะคะเดินทะลุไปนี่สิบนาทีก็ถึงนะคะ Kohimarama Beach แล้วถัดไปอีกก็ Saint Heliers Beach นะคะก็คือหาด พื้นที่ Kohimarama นะคะหมู่บ้านเนาะ ค่ะ เราก็ดีใจค่ะได้อยู่ไม่ไกลจากฟาร์มคือ park อะค่ะ สามารถมาออกกำลังกาย ได้ทุกวันตลอดเวลาไม่มีปิดนะคะเข้ามาได้ตลอดนะคะ ไม่มีรั้วปิดค่ะ <laughs> เพื่อนๆจะให้ดู เอ่ออะไรนะ ชุดออกกำลังกาย นี่ พูม่านะ สวยไหมกางเกงขาสั้นนะ ค่ะก็ฟิตฟิตนะคะทำให้ กระฉับกระเฉงนะคะ จะวิ่งจะเต้นก็ <coughs> มันก็ฟิตอ่ะมันก็ทำให้แบบสะดวก ทำให้เราอยากออกกำลังกายได้ได้หลายนาที อ๋อ นอกจาก นอกจากจะออกกำลังกายแล้วอะก็ก็ฟังเพลงด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ฟังเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมด้วย <laughs> เพื่อนๆคะนี่ต้นต้นนี้ต้นอะไรไม่ทราบ <laughs> สวยมากเลย เขาเขาจะไม่โตนะเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ มันเป็นพันธุ์ที่แบบมาจากภูเขานู่นแหละ สวยมาก มีหลายต้นนี่ ต้นเล็กๆน่ารัก ปลูกไว้ประดับนี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ ด้านโน้น อีกต้นหนึ่ง ส่วนต้นโน้นเนี่ยคนละพัน คนละพันค่ะ ต้นนี้ไม่ใบเขาไม่ร่วงนะคะ คิดว่าใบไม่ร่วงก็อยู่ได้ทั้งทั้งปี นี่นี่มานั่งด้วยคุณผู้ชม นั่งสักหน่อยไหม นั่งสักหน่อยก็ได้นะ เฮ้ย ออกกำลังกายมา ยี่สิบ นาทีแล้ว นั่งพักสักหน่อย ตอนนี้ลมลมมาเย็นดีดีเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เอ่อเอาชมวิวตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันมันจะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ บ้านที่อยู่สูงนู้นมันสูงนั่นน่ะเนินสูงขึ้นไปนั่นน่ะ ถ้าพื้นดินเท่ากันจะมองไม่เห็นหลังคาบ้านถัดไปนะคะ แต่เวลาขับรถขึ้นไปต้องปีนขึ้นไปนั่นแหละ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราจะเดินกลับบ้านเนาะ เพื่อนๆ เราจะเดินจาก Madills Farm เนาะกลับไปบ้านเรา จะดูว่ากี่นาทีเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ากี่นาทีนะคะ เดินมา ด้วยกันค่ะ ตรงนี้เป็น roundabout เนาะ อ๋อ นู่นให้ดูต้นนู้นอีก ต้นโอ๊กอะต้นนี้มันเขียวชอุ่มมากๆเลย ต้นใหญ่มาก ไม่รู้ว่ากี่ล้านใบคุณผู้ชม เวลาวิ่งวิ่งแล้วมันร้อนอ่ะ เมื่อเข้าร่มตรงนี้แหละ <laughs> นี่สกูตเตอร์ นี่สวยไหมคะคุณผู้ชม สวยมาก ต้นใหญ่มากเลย โอ้โห ไม่รู้กี่ล้านใบ สวยมากเลย ดูใบดูใบดูใบ ดูใบของเขามันเป็นแสกๆ สวยมาก มันแบบ art ในตัวเลยนะคุณผู้ชมคะ art ในตัว ในต้นไม้ที่เราชอบโปรดปรานที่สุดคือต้นนี้แหละ ต้นโอ๊กนี่แหละ เพราะว่าเขามีใบที่แสกๆ สวยงาม ถึงเวลาเขาก็สลัดใบ ทำให้โลกใบนี้มีสีสัน จากการที่เออสลัดใบของเขาแหละ ใต้ต้นของเขาก็ลำต้นลำต้นก็ใหญ่มาก นี่ นู่นลาวไปนู่นนะคะ ลาวไปนู่นนั่นนู่น มีหลายต้นมาก แต่ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆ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 ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคุณผู้ชม อยู่ตาม park ก่อนหน้านี้เขาก็ตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งให้เขาแบบบานออก ให้เขาบานออก มันจะมีกิ่งที่โดนตัดอยู่ ให้เขาบานออกข้างๆ เวลาฝนตกเนี่ย น้ำไม่ค่อยทะลุนะเนี่ย เพราะว่ามันใบมันเยอะมาก มันเหมือนเป็นร่มได้นะคะ โอเคเพื่อนๆ อย่างที่พูดไว้ อันนี้สกูตเตอร์ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้าน แล้วถือสกูตเตอร์ เราใช้ไม่เป็นหรอก นี่ค่ะบ้านบ้านที่เขาสร้างที่อยู่แถวเนี่ย ข้างข้างไอ้ park เนี่ย สามารถมาวิ่งออกกำลังกายอย่างง่ายได้ได้ทุกวัน ถ้ามีสุนัขนะคะ ก็พาสุนัขมาเดินนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเป็น roundabout นะคะ ค่ะ โอเค จากตรงนี้ไปนะคะ เราจะเดินไปที่กลับบ้านนะคะ จาก Madills Farm ไปเนาะ อืม โอเค เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราบันทึกภาพได้ โอเค ตีไป สิบเอ็ด นาที โอเค จาก สิบเอ็ด นาทีของเราเนี่ย จะเดินไปนะคะ เดินไป นี่นี่คือซอยนี้ก็ไปอีกซอยหนึ่งที่จะไปโรงเรียน Kohimarama ชื่อ ชื่อซอยอะไรนะจำไม่ได้ แต่ซอยของเราเรียกว่า ฮาเวอร่าโรดนะคะ แดดกำลังออกนะคะเพื่อนๆอันนี้คือต้น เอ่อ olive olive นะคะ เวลาเขาเนี่ยเขากำลังออกดอกอะเวลาเขาเป็นลูกดกเต็มมากเลย บางทีเราก็มาเก็บเอาไปไปดอง olive เขาปลูกไว้ประดับ ต้นไม้ประดับ ไม่ไม่ค่อยมีคนกินหรอก เขาขี้เกียจมาเก็บ ขี้เกียจ ขี้เกียจเก็บ ขี้เกียจดอง เขาจะกินก็ไปเอาซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตง่ายมาก <laughs> ถือเงินไปแค่ห้าดอลสิบดอลก็ได้มาหนึ่งขวดแล้วหนึ่งกระปุกแล้วไม่ต้องมานั่งเก็บหรือนั่งดองเนาะตรงนี้เขากำลังก่อสร้างนะคะเพื่อนๆอยู่หัวมุมนี่สร้างบ้านอุ้ยดอกนี่นี่ดอกสวยนี่สวยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นสี่กีบเหรอ สี่กีบ โอเค เดินต่อไปอีก เพื่อนๆคะ ต้นเนี้ยที่เป็นใบเดี๋ยวนี้ สีม่วงนะสวยมากเลยใบเขาอะ ดำก่ำ เขาเป็นต้นไม้ ใบไม้ประดับ เป็นแสกนะคะเพื่อนๆเราจะนับกันดูก่อน เจ็ดแสก สวย สวยมากๆเลย ก่อสร้างค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะนี่นี่นี่ดอกต้นนี้อีก ต้นนี้ดอกสวยมากเลย สวยไหม ตัวนี้ olive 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 tree ตัวนี้ ตัวนี้ ต้นต้นค่อนข้างสูงเป็นเวลาเป็นลูกจะดกมาก ต้นมะกอก มะกอกเล็ก เพื่อนๆคะ กำแพงที่เป็นปูนแบบนี้สวยดีค่ะ เป็นหินก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมา มา มาต่อกันอย่างเงี้ย มันเป็นอาร์ต สวยมาก เราชอบ ตรงนี้จะเป็นเนินนะคะเพื่อนๆ เป็นเนิน มันจะ ได้ยินเสียงหอบ เนินค่อนข้างสูงนะคะ จริงๆแล้ว เพราะละระยะทางก็ค่อนข้างไกลอยู่ นี่ เจออีกแล้วอีกต้นหนึ่ง ดอกสวยมากเลยอ่ะ มันเป็น เหมือนดอกกระดานงาเนาะ นี่ยาวๆออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวดมดูก่อน อุ้ยหอม เพื่อนๆคะหอมมากเลย อุ้ยไม่เคยดมนะเนี่ย ครั้งแรก ว้าวงามอีหลี ต้นเล็กๆ แต่ดอกนี่อบล้านต้าน เดี๋ยวดมให้ดู หอมหอม โอ้ยมีสีขาวครีม กับสีเหลือง หอม หอมไปหมดต้นแล้วหลด เป็นต้นจ่อยๆนะนี่ ต้นจ่อยๆแล้วดอก ดอกดกมาก เพื่อนๆก็ อ่า พื้นที่เป็นเนินอ่ะ มันก็ทำให้เราออกกำลังกายได้เพิ่มขึ้นเนาะ เราจะวิ่งไม่ไหวแล้วนะ มันจะไม่มีแรงนะ อันนี้เขาจอดรถข้างทางนี้ได้นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มี ที่จอดรถ หรือว่ามีรถเยอะกว่า ก็สามารถจอดข้างๆนี้ได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้ รีไซเคิลนะเนี่ยเนาะ เพื่อนๆเจออีกแล้วอีกต้นหนึ่ง โอ้ยเรียกว่าต้นดอกกระดังงากันแล้วกัน ฮึบเพื่อนๆมึงพีจอ พีจอบ้านนี้เป็นดอกแล้ว โอ้นี่ถ้าเป็นลูกดกมากเลยนะนี่ นี่ค่ะ ดูหน้าคนถ่ายทำวิดีโอ ไม่สวยกับมึงเอาพี่น้อง เกิดมาบ่งามเนาะ พ่อกับแม่ให้มาเท่านี้แหละ ความสวย ไม่เหมือนดาราเนาะ นี่ ต้นเหมือนกับต้นกฐินนรงค์นี่ ต้นนี้ นี่กำลังสร้างตึก เพื่อนๆคะ บางวันก็ออกมาวิ่งตรงนี้แหละ วิ่งมาก็วิ่งไป แต่วันนี้ไปถึงที่ฟาร์ม คือวันไหนที่ไม่มีเวลาเยอะค่ะ ก่อนไปทำงานนะ มันก็ไม่ไกลจากบ้านนะ ออกจากบ้านมาก็วิ่งซอยนี้แหละ เสร็จแล้ว ได้ห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย ก็กลับบ้านไป เจอดอกไม้งามอีกแล้ว นี่ โอ้งามอีหลี ถ้าวันไหนมีเวลาก็ออกลงไปถึง Madills Farm นู่นแหละค่ะ แต่วันไหนฝนตกก็ไม่ได้วิ่งเนาะ อุ้ยเจออีกแล้วต้นเนี้ย ต้นดอกกระดันงาเนี่ย ต้นเล็ก ลำต้นดูเหมือนแห้งๆ แต่เขาเป็นดอกสวยเลยอ่ะ เพื่อนมั่งมั่งมั่ง เขาเป็นดอกนี่ สีเหลือง โอ้ยใส่เสา ใส่ หอมก่อน หอมหอมหอม โอเค อันนี้ก็ติดป้ายไว้สำหรับ ขายบ้านเนาะ เอเจนต์ ไปดูว่าเขาขาย เขาใส่ให้ในซอยนี้นะเพื่อนๆในซอยนี้ ข้างในเนาะนี่ ถ้าใครสนใจเนาะ ก็มี auction อยู่นะคะเพื่อนๆนี่ บ้านลักษณะนี้เออน่าอยู่ดี ให้ดูแบบ ใครสนใจนะคะนี่ค่ะ information นะคะคงจะ auction แหละ โอ้เนี่ยดอกเนี่ยดอกตะวัน สวยมากชอบมากคุณผู้ชม สวยไหม อันนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเนี่ย สีม่วง สีม่วงสีขาว โอ้ electric bicycle คุณผู้ชม อีกคันนึงเขามาจอดไว้นี่ อันนี้มีบาสเกตด้วยเพื่อนๆคะนี่ตัวเรียกว่า bottom brush นะคะ bottom brush ก็คือ bottom brush bottom ก็คือขวดนะคะ brush ก็คือแปรงนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น ลักษณะ สำหรับแบบ เอาไป ขวดนมอ่ะแปรงที่ขัดขวดขวดนมอ่ะตอนนี้กำลังบานนะคะต้นข้างบ้านเรานี่เอง ให้ชมก่อนที่จะเข้าบ้าน อืม ดกมาก กำลังบานไอสถาน รับแสงพระอาทิตย์ นี่ ข้างล่างก็บานคุณผู้ชม อันนี้คือ ที่บานแล้ว อันนี้กำลังตูม ตูมตูมตูมกำลังจะบานทยอยบานนี้ร่วงร่วงแล้วเออเขาก็ทยอยบานทยอยตูม ไม่ไม่พร้อมกันมันในวันเดียวกันดีจังเลยเนาะ ก็สามารถได้ชมค่อนข้างนานอยู่ เนี่ยเหมือนแปรงไหมแปรงขัด ขัดขวดนมคุณผู้ชมคะ เขาถึงเรียกชื่อว่า bottom brush bottom brush ขวด Bottom แปลว่าขวด brush แปลว่าแปรง ก็คือต้น bottom brush นั่นแหละนี่เจอแล้วมากลับมาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆ ก็สิบเอ็ด ก็ตีไปสิบนาทีเนาะที่เดินดีๆเนาะ โอเค นี่มีหนังสือพิมพ์มาส่งด้วย หนังสือพิมพ์ก่อน เดี๋ยวจะมีจดหมายไหมอุ้ยมีจดหมายด้วย จดหมายใครนะเนี่ย ท่านพิชาอ๋อ หลานสาวโอเคคุณผู้ชมขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านแล้วนะนี่มีที่ที่จอดรถสองสองที่นะอันนี้ของคุณผู้ชายนะ อันนี้จอดรถอันนี้ของเรานะของเรากว้างสบายเวลามาแล้วนะ เดินมานี่ก็จะเลี้ยวเนาะ เออเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าที่เราออกมากายนอกจากตรงนี้แล้วนะ ก็ไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวอันนี้คือ อุ้ยดอกกุหลาบ ของเพื่อนบ้านโทนี่สวยมากเลย ค่ะ นี่ ซอยของเรานะคะชื่อซอยของเรานี่แหละค่ะอันนี้คือฮาวาร่ารถเนาะ แล้วก็เลี้ยวมานี่คือ Kohimarama นะคะเราก็จะนี่แหละออกกำลังกายวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้แหละ โอ้เดินไปอีกนิดนึง ไปดู ต้นซากุระที่เขาออกดอก คือมันจะหมดฤดูแล้วล่ะ มันกำลังบานต้นสุดท้ายคิดว่า ในซอยนี้เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยอ่ะมันมันกำลังบานเนี่ย คือคือบานเยอะมามาหลายวันแล้ว บานมาหลายวันแล้วก็ กำลังจะร่วงร่วง อืมนี่มันดอกสีชมพู ชมพูอ่อน ต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ พี่ว่าพันธุ์เดียวกันเนาะเพราะว่าใช่พันธุ์เดียวกันแต่ต้นสูงต่างกัน เนี่ยสวยมากเลย อืมสวย สวยมาก สวยมากคุณผู้ชม โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอให้สดชื่นสดชื่น <coughs> เหมือนอากาศที่ นิวซีแลนด์วันนี้นะคะไปทำงานด้วยความสุขนะคะทุกคน Have a nice day วันนี้ก็ จะเข้าบ้านก่อนนะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้PaanRung ปานรุ้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะถ้าเดินตรงไปนู่นอู้มองเห็นทะเลไหมเอาโชว์ก่อนโชว์นู่นทะเลทะเลทะเล นู่นแหละ วิวทะเลเนาะ นู่นที่มองเห็นอยู่นั่นคือทะเลนะคะ ตรงนี้มันสูงเดินลงไปประมาณสิบกว่านาที โอเคนี่ซอยบ้านเราค่ะเอาโชว์เพื่อนๆตรงนี้แหละโอ้ดอกดอกกุหลาบ ของเพื่อนบ้านอันนี้บานสะพรั่งเลยอ่ะ บานใหญ่มากเลยดอกใหญ่มากเลย <gasps> สวยมากเลยคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ